ครับผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทิคนะครับเมื่อกี้ลูกค้าเพิ่งออกไปนะครับนำ เงินพดด้วงเงินโบราณพวกนี้มาขายให้นะครับผมลูกค้าก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะขายได้สักเท่าไหร่เนี่ยพวก เงินพดด้วงพวกนี้นะครับมันจะแยกยุคออกเป็น กรุงสุโขทัยอยุธยาและก็กรุงรัตนโกสินทร์นะครับผมถ้ากรุงรัตนโกสินทร์ร1ร2ร3ร4ก็เม็ดละหลักร้อยนะครับอยู่ที่สภาพด้วยนะครับผมเนี่ยพวกนี้ครับอย่างนี้ผมจะซื้อเม็ดหลักร้อยนะครับผมเนี่ยดูนะฮะรัชกาลที่1 2 3 4นะครับอยู่ที่ตราแล้วก็ความคมชัดนะครับอยู่ที่สภาพเม็ดหนึ่ง200 300 400 500อยู่ที่สภาพนะครับเนี่ยรัตนกรุงรัตนโกสินทร์นะครับร1ร2ร3ร4นะครับผมเนี่ยแต่ลูกค้ามาแล้วไม่รู้เม็ดนี้ได้หลักพันนะครับผมเม็ดนี้เป็นอยุธยานะครับสมเด็จพระรามาธิบดีที่2นะครับปากตื้นนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมีพิเศษก็คืออยู่ในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับผมเนี่ยลูกค้าก็ไม่รู้หรอกมันปนมากับรัตนโกสินทร์นะครับอย่างนี้เม็ดหนึ่งก็ได้หลักพันสภาพไม่สวยก็พันกว่าบาทนะครับผมแต่อย่างพวกนี้ก็หลักร้อยพวกร1ร2ร3ร4ไม่มีอะไรตาปราสาทตามงกุฎบุนาโลมตาคุดถ้าตาคุดร2ก็จะพอมีราคาหน่อยก็จะแพงหน่อยก็จะแพงกว่าปกตินิดหน่อยแต่อยู่ที่สภาพด้วยครับผมผมบอกว่าใครมีอะไรไม่อยากขายผิดราคาก็เอามาที่ร้านบุรินทร์แอนทิคนะครับผมคัดแยกให้ชัดเจนตีราคาให้ชัดเจนครับผมว่าแบบไหนรุ่นไหนอะไรยังไงอยู่ที่สภาพแล้วก็อยู่ที่แบบนะครับสึกสวยอยู่คนละราคากันนะครับผมมีก็เอามาขายได้เลยอยู่ที่ร้านบุรินทร์แอนทิคนะครับผมอยู่ถึง5 โมงเย็น5 โมงเย็นนะครับใครจะเอาอะไรเข้ามาขายเข้ามาได้เลยนะครับรออยู่นะครับสวัสดีครับ